วันนี้เราจะมาจัดการเจ้า อาร์ วัน ปี ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด กันนะครับ คันนี้อาการที่ลูกค้ายกมานี่ก็คือความร้อนมัน heat นะครับ ความร้อนมันสูง มัน heat แน่นอนครับ เรื่อง heat นี่ก็มีอยู่แค่ สองสาม อย่าง ฝาหม้อน้ำ วาล์วน้ำ ประมาณนี้ครับ แล้วก็น้ำยาหล่อเย็นอะไรพวกนี้ฮะ เดี๋ยวเราจะมาจัดการกันครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระพริบเร็วเกินไปนะครับ กระพริบแค่ครึ่งหลอด เดี๋ยวเราก็จะมาจัดการตัวนี้ด้วยด้วยการใส่ตัว resistor เข้าไปนะครับทำให้มันกระพริบช้าลงนะครับ โอเค ไปลุยกันครับ เราจะมาแก้ไขอาการของเอ่อไฟเลี้ยวมันกระพริบเร็วเกินไปนะครับ มันกระพริบเร็วจนไม่เต็มหลอดครับ ตัวนี้มันเป็น step slide นะครับ ไฟเลี้ยวตัวนี้ มันกระพริบเร็วจนแบบ มันไม่เต็มหลอดนะครับ มันไม่สไลด์แล้ว เดี๋ยวเราจะมาแก้ไขกันครับ วิธีแก้ไขของเราก็คือ เราจะเพิ่มตัว resistor นี้เข้าไประหว่างไฟเลี้ยวขั้วบวกกับขั้วลบนะครับ ตัวนี้มันก็จะ ห้าสิบ วัตต์ หกสิบ โอห์มนะครับ เอ้ย ห้าสิบ วัตต์ หก โอห์มนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ตัวละ หนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มเข้าไปแล้วมันก็จะกระพริบช้านะครับ ก็ step มันก็จะวิ่งปกติ โอเค เรามาดูกันครับ นี่ก็เป็นงาน resistor ที่เราติดตั้งเรียบร้อยนะครับ เราติดตั้งแล้วเก็บสายให้มันดูเป็นระเบียบนะครับ เราต่อเข้าไปเรียบร้อยแล้วกับไฟเลี้ยว เดี๋ยวเราจะมาลองเสียบเข้ากับตัวรถแล้วลองเปิดไฟเลี้ยวดูว่ามันจะกระพริบเร็วเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ โอเคไปดูกันครับ เราเสียบปลั๊กเข้ากับสายปลั๊กไฟของตัวรถแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะกระพริบเร็วเหมือนเดิมหรือเปล่านี่ครับ กระพริบช้าลงแล้วมันก็เป็น step วิ่งของไฟมันนะครับ มันก็จะวิ่งเต็มหลอดแบบนี้นะครับ หลังจากที่เราติดตั้งตัว resistor เข้าไปนะครับ ใครสนใจสั่งซื้อได้นะครับ ตัวละร้อยสิบบาทเท่านั้นนะครับ ไฟเลี้ยวมันต้องใส่ข้างละตัวนะครับ โอเค อันนี้เป็นวาล์วน้ำตัวเก่าที่เพิ่งถอดออกมาเมื่อกี้นะครับ สมควรแก่เวลาครับ ใช้มานานแล้วดูสนิมดู จากภายนอกที่เห็นนี่ก็เละแน่นอน อันนี้เป็นของใหม่นะครับ นี่ครับ ใหม่แกะกล่องครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกัน เมื่อคืนเราได้ทำการเปลี่ยนวาล์วน้ำเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เติมน้ำเข้าไปอีกขวดหนึ่งเนื่องจากน้ำมันหายไป แล้วก็ทำการ ติดตั้ง resistor ของไฟเลี้ยวนะครับ ที่มันกระพริบเร็วจนมันกระพริบกระพริบได้แค่ครึ่งหลอดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาสตาร์ททิ้งไว้ test ความร้อนกันว่า เวลาพัดลมทำงานแล้วความร้อนมันจะลงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราสตาร์ททิ้งไว้ เดี๋ยวเรากลับมาดูว่าตอนที่มันร้อนถึงจุดที่อุณหภูมิของพัดลมทำงานเนี่ย อุณหภูมิมันจะลดลงหรือเปล่า โอเคครับ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดองศาครับ ตอนนี้แล้วพัดลมทำงานแล้วนะครับ พัดลมทำงานสองข้างนะครับ และอุณหภูมิก็ ลดลงเรื่อยๆนะครับ หนึ่งร้อยห้าแล้ว เราจะดูกันว่าจะลงมา ถึงจุด ที่เท่าไหร่แล้วพัดลมจะหยุดนะครับ หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยสาม พัดลมหยุดการทำงานที่หนึ่งร้อยสามองศานะครับ องศาสี่ ก็ตอนนี้ก็เป็นว่าไม่ฮีทนะครับ เดี๋ยวเราจะ ลองปล่อยให้เขาทำงานอีกรอบหนึ่งครับ ร้อยห้า ร้อยหก ร้อยหกปุ๊บพัดลมทำงานปั๊บนะครับ และลงมาที่ร้อยสามพัดลมจะหยุดนะครับ ถ้าวาล์วน้ำเสียนะครับ เอ่อ อุณหภูมิมันจะขึ้นไปเรื่อยๆจนจนฮีทนะครับ แต่ถ้าวาล์วน้ำไม่เสีย มันก็จะลงมาครับ เวลาพัดลมทำงาน อุณหภูมิมันก็จะลดลง จนถึงจุดปกติคือร้อยสามองศาซีนะครับ แล้วก็ จะหยุดการทำงานของพัดลม โอเคนะครับ ก็เป็นอันว่าปกติดีเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ อุณหภูมิก็ลงมาตามปกติ ถึงหนึ่งร้อยสามองศาแล้วก็พัดลมจะหยุดทำงาน พัดลมจะทำงานก็ตอนที่หนึ่งร้อยหกองศานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูไฟเลี้ยวที่เราทำกันนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ นี่ครับ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วมันก็จะวิ่งเต็ม step ของมันนะครับ เพราะตอนแรกมันจะวิ่งแบบ ปิ๊บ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  step มันเร็วเกินครับ มันเลยไม่เต็มหลอดนะครับ อันนี้ก็ทำเรียบร้อยแล้ว ดูฝั่งขวานะครับ นี่ครับ เต็มหลอดนะครับ โอเค ก็เรียบร้อยไปนะครับสำหรับคันนี้มาแก้อาการรถมีความร้อนฮีทนะครับ สูงก็คือ วาล์วน้ำพังนั่นเองนะครับ วาล์วน้ำพัง แล้วก็เพิ่ม resistor ให้ไฟเลี้ยว แล้วก็เติมน้ำยาหม้อน้ำเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งขวดก็สรุปว่าจบนะครับคันนี้ เดี๋ยวแจ้งลูกค้ารับรถได้ครับ R หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด สีขาวนะครับ